ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ วันนี้ทำคลิปพิเศษ จะยาวหน่อยแล้วก็อธิบายขั้นตอนต่างๆนะครับ ว่าทำไมเราต้องไปถึงสนามบิน อย่างน้อยที่เขาบอกกันว่าอย่างน้อย 2 ชั่วโมงครึ่งนะครับ แล้วก็จริงๆผมอยากจะเพิ่มว่าถ้าเป็นสนามบินที่เราไม่คุ้นเคยหรืออยู่ในต่างประเทศเราไม่เคยไปมาก่อนอย่างน้อยต้อง 3 ชั่วโมงนะครับ เพราะว่ามีขั้นตอนต่างๆที่จะต้องเสียเวลา มากมายพอสมควรเหมือนกัน อย่างแรกก็คือเราก่อนจะไปถึงสนามบินเนี่ยแค่ก่อนไปถึงสนามบินเนี่ย ก็มีความเป็นไปได้มากมายเหลือเกินนะครับที่จะเสียเวลา อย่างเช่นเจอปัญหารถติดอันนี้เรื่องหนึ่ง ไปสนามบินผิดแห่ง อันนี้บางคนบอกว่าเฮ้ยเกิดขึ้นได้เหรอเกิดขึ้นมาแล้วแล้วก็เกิดขึ้นประจำนะครับ นะอันนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นประจำอันนี้ขอบอกนะครับ อย่างหลายเมืองใหญ่ของโลกเนี่ยเขามีสนามบินหลายแห่ง อย่างเมืองไทยก็มีดอนเมืองมีสุวรรณภูมินะครับ แล้วเหตุการณ์ที่ผู้โดยสาร ตกเครื่องเพราะไปสนามบินผิดเกิดขึ้นประจำนะครับ ถ้าเราเผื่อเวลาไว้อย่างน้อยเรายังมีเวลาที่จะกระโจนขึ้นรถแท็กซี่หรือมอเตอร์ไซค์หรืออะไรก็ตาม ที่จะไปทันได้นะครับแต่ถ้าเราไม่เผื่อเวลาไว้เนี่ยไม่นั่นเลย หรือ เราลงรถเมล์ผิดเราไปต่างประเทศแล้วเราลงรถเมล์ผิดป้ายนะครับ และป้ายนั้นมันรถติดมากกว่าจะไปถึงหรือลงรถไฟฟ้าผิดสถานี เรื่องพวกนี้เกิดขึ้น บ่อยนะครับ มีหลายอย่างเหตุการณ์มากมายเช่น มีอุบัติเหตุขวางหน้าบนรถ บนเส้นทางที่เราไป ก็จะทำให้เสียเวลาละ เรื่องพวกนี้เกิดขึ้นเยอะมากครับเพราะมัน บางทีเนี่ย ไม่รวมเวลาที่ หลายสนามบินเนี่ยอยู่ห่างไกล จากตัวเมืองมากนะครับแล้วก็ต้องออกไปไกลอย่าง สนามบิน ที่ฮานอยอะไรเงี้ยต้องออกไปสักเกือบ30กิโลอะไรอย่างนั้นเป็นต้นนะฮะ รวมทั้งมีการก่อสร้างทางบนเส้นทางอะไรเยอะแยะพวกนี้เนี่ยเกิดขึ้นได้นะครับนั้นเราต้องบวกเวลาตรงนี้เอาไว้ อันนี้บวกไว้ในใจแต่ในการจำลองสถานการณ์เนี่ยที่ผมจะจำลองต่อไปเนี้ยผมจะยังไม่บวกเวลาพวกนี้ผมจะแยกส่วนมา อันไหนที่เป็นเวลาที่เหตุเกิดขึ้นจำเป็นแล้วเราใช้เวลาตามนั้นจริงๆผมจะระบุไว้แล้วก็บวกค่อยสมทบไป แล้วเราจะเห็นว่าไอ้ตัวเลข2ชั่วโมงครึ่งเนี่ยมันมาจากไหน นะ แต่อันไหนที่เป็นเวลาสุดวิสัยเป็นหรือเหตุการณ์อื่นเนี่ยผมจะไม่พยายามมาบวกไว้แต่จะโชว์ให้เห็นอย่างตรงนี้ว่าปัญหารถติดปัญหาไปสนามบินผิดแห่งลงรถเมล์รถไฟฟ้าผิดสถานีเรื่องนี้เกิดขึ้นได้เสมอครับ ครับทีนี้เราก็มาดูนะครับว่า ถึงสนามบินละ ไม่ใช่ว่าจบปัญหานะครับถึงสนามบินนี้ทุกอย่างเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นนะฮะ แล้วเรามาดูกันว่าทำไมเนี่ยต้องไปก่อนเวลา2 ชั่วโมงครึ่งครับผมจะเริ่มบวกจากตรงนี้เลย ก็แท็กซี่ก็จะเข้ามาที่สนามบินนะครับจริงๆ สนามบินดอนเมืองนี้ถือว่าง่ายเพราะเลี้ยวปุ๊บเข้าเลยจริงๆถ้าเป็นสนามบินอย่างสุวรรณภูมิหรือบางที่สนามบินอื่นนะครับที่ จาการ์ตาหรือที่อื่นเนี่ยเลี้ยวเข้ามาแล้วต้องขับอีกตั้งไกลนะครับกว่าจะถึงตัวอาคารสนามบิน แล้วอาคารไหนเนี่ย เกิดลงผิดก็เสียเวลาอีกนะครับเพราะเขามีหลายอาคารมากมายนะอันนี้ก็ลง ตรง นี้ครับแล้วก็จ่ายค่าแท็กซี่จ่ายตังรอทอนเงินนะฮะ อะไรต่างๆเนี่ยผมกล่าวว่า3 นาที นะครับแต่จริงๆก็อาจจะมีเวลามีปัญหามากกว่านี้ อย่างดอนเมืองบางทีเนี่ย เจ้าหน้าที่เขาก็โบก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 ไม่ให้จอดกว่าจะจอดหรือว่ากว่าจะจอดได้นี่ก็ต้องเสียเวลาเพิ่มขึ้นนะฮะ พอจอดปุ๊บเราก็ไปเอารถเข็นนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเวลาที่บวกเข้าไปนะเอารถเข็นออกมาเอากระเป๋าขึ้นเสร็จแล้วก็เดินเข้าไปในตัวอาคารนะครับเดินเข้าไปในตัวอาคารถ้าเป็น สุวรรณภูมิก็อย่างเช่นเคยต้องเสียเวลา ข้ามสะพาน ตรงนั้นไปอีกหน่อยหนึ่งก็เสียเวลาเพิ่มขึ้น ตรงนี้มีตู้เซลฟ์เช็คอินสำหรับ คนที่ไม่มีพวกสัมภาระไม่มีอะไรยุ่งยากอะไรมากมายอันนี้ผมจะไม่นับรวมอยู่ตรงนั้นนะฮะ นี่ก็เดินเข้าอาคารไปนะครับตรงนี้ก็เสียเวลาเพิ่มอีก3 นาทีตอนนี้รวมทั้งหมดแล้วเสียเวลา6 นาที ทีนี้เข้ามาละ อย่างแรกที่ต้องทำนะโดยนักเดินทางปกติก็คือ คุณจะต้องไปที่ ป้ายเนี่ยครับป้ายอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลายเนี่ยแล้วก็ดูว่า flight ของเราเนี่ยเราต้องดูว่า flight ของเราเนี่ย flight เท่าไหร่สายการบินอะไรนะครับ แล้วก็ จะต้องเช็คอินที่ไหนนะจะไปเช็คอินที่เคาน์เตอร์อะไร นี่บางทีมันจะต้องรอป้ายเนี่ยปิดขึ้นสองรอบสามรอบเนี่ยหรือบางทีกว่าจะหาเจอตรงนี้ก็เสียเวลาพอสมควรนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะบวกเวลาเข้าไปอีกนะจากที่เราเสียไปเมื่อกี้นะครับอาจจะรวม โทรหาเพื่อนนะ รอเพื่อนรอญาติมาสมทบ ครับมองหาเพื่อนอะไรต่างๆนะครับ ขั้นตอนตรงนี้ก็ มองหาที่เช็คอินอีกก็ตีว่ารวมกันไปแล้วตอนนี้เสียเวลาไปแล้วประมาณ26 นาที ทีนี้ก็มาขั้นตอนเอากระเป๋านะครับไปเข้าคิวที่จะผ่านเครื่องเอ็กซเรย์ นะครับ แล้วก็กว่าจะ เข็นเข้าไปนะครับแล้วกว่าจะเอาออกมาตีว่า5 นาทีแล้วกัน ครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเราเสียเวลารวมไปแล้ว31 นาที คราวนี้เราก็มารอเช็คอินนะครับ ตามเคาน์เตอร์เช็คอินต่างๆนะครับ ก็เสียเวลาเอาตีไว้ไปประมาณว่าเราจะเสียเวลาตรงนี้อีก 15 นาทีนะครับ ก็เป็นตอนนี้เสียเวลาไปแล้วทั้งสิ้น 46 นาที แต่ในที่นี้เนี่ยในบางสถานการณ์อย่างหน้าเทศกาลเนี่ย เราจะเสียเวลาเช็คอินตรงนี้มากถึง 20-30 นาทีก็ได้นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่ว่าจะแจ็คพอตตรงนั้นหรือเปล่า แต่ว่าจำลองสถานการณ์ตอนนี้ผมไม่เอาตรงนี้มารวมด้วยนะครับ พอเราผ่านเช็คอินเรียบร้อยนะครับ ได้ boarding pass มา
แล้วก็ต้องเสียเวลากรอกนะครับ
ก็ถึงเวลากรอกบัตรนะครับนี่
อย่างนี้นะครับ
แขกรับเชิญนะครับ
การกรอก
จากสะดุดตา .com นะฮะ ก็กรอกใบขาเข้าขาออกก็จริงออกขากรอกแค่ขาออกก่อนก็ได้แต่ว่าบางทีมันจะมีเรื่องฉุกละหุกอย่างเช่น
อย่างแรกก็ต้องนามสกุลก่อนท่องเอาไว้ครับ ต้องไทย นามสกุลต้องก่อน
ต้องรอคิวปากกาจากเพื่อนเพราะบังเอิญมีปากกาด้ามเดียว
พอกรอกเสร็จแล้วก็ ไปตรงนู้นนะครับผู้โดยสารเขา
หรือหาปากกาไม่ได้ต้องไปขอยืมคนอื่น ตรงนี้เสียเวลาอีก 5 นาที รวมไปแล้ว 51 นาที คราวนี้เราก็ต้องไปตม.ขาออกนะครับ ก็ผมกะเอาคร่าวๆให้เสียเวลา เดินน้อยแล้วกัน 3 นาทีเท่านั้นนะครับ ไปที่ตม.ขาออกนะครับ เพื่อที่จะไปเข้าคิวผ่านกระบวนการต่อไป แต่ที่ประเทศอื่น อาจจะไกลกว่านี้สนามบินอื่นไกลกว่านี้ครับ ครับช่วงนี้เนี่ยก็คือเข้าคิวปั๊มพาสปอร์ตขาออกนะครับ เอาตีว่าเสียเวลานี้ 10 นาที บวกกันไปเป็นเสียเวลาตอนนี้แล้ว 64 นาที แต่ถ้าที่เป็นสนามบินเมืองนอกนะครับ เราคนไทยเนี่ยเราอาจจะไม่ได้สิทธิพิเศษ เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาก็คือว่าเราก็ต้องไปเข้าคิวเหมือนคนต่างประเทศนะ แล้ว ก็จะต้องเสียเวลาบางทีเสียเวลาเป็น 20 นาที 30 นาทีเลยก็ได้นะครับ แต่ให้ตรง เวลาอย่างนั้นเนี่ยผมไม่เอามารวมในสถานการณ์อย่างนี้ ผมจำลองแค่ว่าเสียเวลาแค่ 10 นาทีก็พอ ครับพอออกจากตม.เนี่ยเราก็ต้องไปผ่านด่านตรวจกระเป๋าเล็กนะครับ ก็ตรวจคอมพิวเตอร์ ตรวจมือถือ ตรวจโลหะ เราต้องเอาเทของจากกระเป๋าใส่กระบะไว้ เสร็จแล้วก็ต้องเก็บมาอีก เสร็จแล้วก็อาจจะต้อง เข็มขัดต้องถอด แล้วก็ใส่เข็มขัดกลับเข้าไปใหม่อีก อะไรต่ออะไร นี้ตีเวลาไว้ว่าเสียไป 10 นาทีแล้วกัน แต่จริงๆเราจะเสียเวลาเยอะกว่านี้ก็ได้ ครับตอนนี้ก็ออกมา อันนี้จะเป็นเคาน์เตอร์ VAT refund นะครับ ก็คือคืนภาษีมูลค่าเพิ่มให้ เพราะเราไม่ใช่สำหรับคนต่างชาตินะครับ เขาไม่ได้อยู่ในสายในประเทศ เขาซื้อสินค้าบางอย่าง เอาใบกำกับมาแล้วทำเรื่องคืนภาษีได้ นี้ถ้าเกิดเราไปเมืองนอกเนี่ย เราจะต้องเผื่อเวลาไว้กับคืน VAT ด้วยนะครับ ประมาณ 10-15 นาทีในการทำเรื่องนะครับ และเข้าคิว แต่เรื่องการคืน VAT นะครับ รวมทั้ง ภาษีไม่ใช่ครับ รวมทั้ง การซื้อสินค้าปลอดภาษีหลายคนไปถึงตรงนี้อาจจะต้องการที่จะซื้อสินค้าปลอดภาษีนะครับ duty free รวมทั้งการรอรับต่างๆนะฮะ ก็ ต้องเผื่อเวลาไว้อีกอย่างน้อย 10 15 20 นาทีแล้วแต่ใครจะสนใจกำลังทรัพย์แค่ไหน มีความต้องการยังไงแล้วบาง สนามบินอะไรเงี้ยเขาจะมีว่าจะต้องไปแยกรอรับอีกต่างหากนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เสียเวลาเพิ่มไปแต่ว่า ผมไม่เอาตรงนี้เข้ามาคำนวณในการ จำลองสถานการณ์ตอนนี้ด้วยนะครับแต่บอกไว้ว่าอาจจะต้องมีเวลาเพิ่มที่ต้องเสียไปมากกว่านี้ครับ ตรงนี้ก็เป็นการเข้าคิวที่ดอนเมืองนะครับแบ่งตาม flight ว่า flight อะไร flight อะไรนะครับ ก็รับสินค้าที่สั่งไว้ก็จะใส่ซอง นะครับ ก็ตรงนี้ผมไม่รวมเข้าไว้ในการจำลองสถานการณ์ครับ มาถึงตรงนี้ก็ต้องดูป้ายอิเล็กทรอนิกส์อีกทีนะครับว่า flight ของเราเนี่ย มันมีการเลื่อนเข้าเลื่อนออกหรือเปล่า แล้วก็ไอ้ gate เดิมที่เขาระบุไว้ใน boarding pass น่ะ มันมีการเปลี่ยน gate หรือเปล่าว่าไปใช้ประตูอื่นไหมบางทีเปลี่ยนกันเป็นคนละโยชน์เลยครับด้วยเหตุผลบางอย่างนะครับ แต่เราก็ต้องดูด้วยว่าป้ายนั้นทางนั้นทางนั้นเนี่ยไป gate เท่าไหร่เท่าไหร่ต้องศึกษาลู่ทางเอาไว้ตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะต้องเป็นเวลาที่ต้องเอามารวมผมคิดว่าแค่5นาทีแล้วกันนะครับแต่จริงๆอาจจะเยอะกว่านี้นะฮะแล้วก็ถ้าเป็นเมืองนอกเนี่ย เราอาจจะเจอสถานการณ์ที่ว่าจะต้องผ่านตม.มาแล้วเราจะต้องขึ้นรถรางไปที่ terminal อื่นหรือไปที่จุดอื่นด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นต้องเสียเวลาเพิ่มอีก 10-15 นาทีนะครับตรงนั้น ครับพอมาถึงตรงนี้เนี่ยโดยปกติแล้วโดยธรรมชาติแล้วก็เพื่อความรอบคอบนะครับก็ควรแวะห้องน้ำแวะฉี่สักหน่อยนะฮะก่อนที่จะขึ้นเครื่องนะก็ใช้เวลา5นาทีแต่ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยจะต้องใช้เวลา10นาทีเพราะบวกรอคิวนะครับตอนนี้เสียเวลารวม84นาทีแล้วครับ ครับมาถึงตอนนี้เวลาสุดท้ายที่จะต้องเผื่อก็คือ การเดินนะครับจากจุดที่เราตกสุดท้ายเนี่ยเพื่อที่จะไป จุดรอขึ้นเครื่องนะครับที่หน้าประตูที่เกตนะครับบางสนามบินก็จากตรงนี้ก็โอ้โหไปไกลบางสนามบินก็ใกล้ก็แล้วแต่การออกแบบนะครับขึ้นอยู่กับสภาพพื้นที่แล้วก็การออกแบบ แต่ก็ต้องเผื่อเวลาตรงนี้ไว้อีกหน่อยละกันประมาณ15นาทีนะครับเผื่อไว้ เพราะบางทีเราไปเจอสถานการณ์ว่าคนเยอะมากจะเบียดแซงเดินไม่ได้ ทำได้ยากมากนะครับไอ้ เรื่องแบบนั้นเนี่ยก็เกิดขึ้นได้เสมอนะอันนี้ก็อย่าประมาทนะครับ ส่วนถ้ามาเห็นอย่างนี้เดินเข้าไปในงวงช้างแล้วตอนนี้ก็ถือว่าสบายแล้วนะครับ แต่ว่า อยากให้ดูว่าไอ้เวลาที่ผ่านมาทั้งหมดที่ผมพูดเนี่ย มันเป็นเวลาเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วพอบวกเข้าด้วยกันเนี่ย มันเป็นเวลาเยอะอย่างไม่น่าเชื่อเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า ตรงข้อสรุปเนี่ยเวลา ที่เราเสียไปเนี่ยขนาดสนามบินดอนเมืองจัดว่าเป็นสนามบินที่ มีขนาดเล็กพื้นที่การเดินน้อยนะครับ ถ้าไปสนามบินอื่นที่เป็นสนามบินขนาดใหญ่ พื้นที่การเดินเยอะเนี่ย เราจะเจอปัญหาการเสียเวลานะครับมากกว่านี้เยอะที่เห็นนะฮะอันนี้จะเป็นแค่จิบๆนะฮะมันไม่มากมายอะไรนะ เพราะว่า ขั้นตอนต่างๆเนี่ย สิ่งที่เราเจอมากกว่านี้มันจะมีปัญหากว่านี้เยอะนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ เวลารวม 99 นาทีก็คือ 1 ชั่วโมง 39 นาที ถ้าสมมุติคิดว่ามีความล่าช้านะครับเกิดทั่วไปประมาณสัก 20% คือช้ากว่านี้ 20% ไปติดตรงนั้นหน่อยตรงนี้หน่อยนะครับ ก็บวกเพิ่มอีกประมาณ 20 นาที 20 นาทีคือ 99 บวก 20 เท่ากับ 119 นาทีตีว่า 120 นาทีก็แล้วกัน ตัวเลขนี้คืออะไรครับ 120 นาทีคือ 2 ชั่วโมงครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย 2 ชั่วโมงเนี่ย แล้วเราบวก เข้าไปอีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็คือเป็นที่มาของตัวเลขที่กะไว้โดยประมาณว่าให้ไปถึงสนามบิน ก่อนเวลา บินอย่างน้อย 2 ชั่วโมงครึ่ง นี่คือเป็นที่มานะครับคือ ไม่ใช่ 2 ชั่วโมงครึ่งออกจากบ้านแล้วก็ออกไปที่สนามบินไม่ใช่เพราะว่ามันมีขั้นตอนต่างๆอีกเยอะนะครับเราไม่ถึงสนามบินเป๊ะ 2 ชั่วโมงครึ่งก่อนเวลากำหนดการบินของเรานะครับ ครับแล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นถ้าเป็นสนามบินที่เราไม่เคยไป หรือสนามบินที่อยู่ในต่างประเทศนะครับเราไม่เคยไปหรือเราเคยไปนานแล้วหลายปีแล้ว อย่างน้อยต้องเผื่อเวลาไว้อย่างน้อย 3 ชั่วโมงนะครับก็คือไปถึงสนามบิน กะว่า 3 ชั่วโมงก่อนที่ จะขึ้นบินนะครับเพราะว่าบางทีมันมีขั้นตอนอย่างอื่นมากมายเช่น ไปเจอช่วงที่เขาเข้มงวดมาตรการรักษาความปลอดภัย จะมีด่านตรวจตั้งแต่หน้าสนามบินเลยก็มี มีคิวตรวจรถตั้งแต่แท็กซี่จะเข้าสนามบินเลยก็มี เพราะฉะนั้นพวกนี้บวกเข้าไปเจอไป 5 นาที 10 นาที 3 นาที 4 นาทีแป๊บเดียวคุณเสียเวลาไป 20 นาทีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อยากมาฝากบอกไว้ว่า 2 ชั่วโมงครึ่ง คือหลักการนะครับต้องไปก่อนสนามบินนะครับเพื่อรองรับทุกสถานการณ์นะถ้าเป็นสนามบินที่เราไม่คุ้นเคยอย่างน้อยต้องไปถึงสนามบินก่อน 3 ชั่วโมงก่อนเวลาบิน นะครับ ก็อันนี้ฝากเอาไว้นะครับ ไม่อยากเห็นคนตกเครื่องนะครับ มันต้องเสียเวลาเสียค่าใช้จ่ายมากมาย แล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ก็เก็บเรื่องราวการเดินทางอย่างนี้นะครับ มาฝากกันแล้วก็เป็นข้อมูลสำหรับมือใหม่ มือเก่าก็คงอาจจะไม่จำเป็นต้องดูตรงนี้นะ อันนี้ก็ไว้สำหรับมือใหม่นะครับ แล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ อย่าลืมสมัครสมาชิกใน Channel นี้กันครับ สวัสดีครับ